สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่ม Follow ใน ไอ จี นะ โดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะให้ทุกคนนะคะไปเปิด Google เลยนะ และพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ตามนี้ได้เลยนะคะ นี่ แล้วเลือกลิงก์แรกเลยนะ ก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้นะคะสำหรับใครนะที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันก่อนได้เลยนะคะ และถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกเนาะก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย มาที่สมัครใช้งานนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลย ชื่อตรงนี้นะคะ สามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เราเมคขึ้นมาเองก็ได้หรืออีเมลจริงๆของเราได้หมดเลยเนาะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ ก็สมัครใช้งานกันเลย และถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Google นะคะ หรือ Gmail อยู่แล้วเนาะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วเนาะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่ม follow ใน ไอ จี ก็เลือกไปที่ ไอ จี ตรงนี้นะคะ หรือ Instagram ของเรานั่นเอง เลือกหมวดหมู่ของเราได้เลยนะคะ คือเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะ นี่ เสร็จแล้วให้เลือกบริการที่ต้องการได้เลยนะ อ่ะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไป copy link เนาะ ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดนะคะ ก็คืออันนี้นะ แล้วก็นำลิงก์มาวางนะคะ เอาแค่ห้าสิบ ห้าสิบก็พอนะคะ นี่ เวลาเฉลี่ยของเราก็คือ สาม ชั่วโมงนะ ค่าใช้จ่ายแค่ หก บาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะ ก็จะได้แคปสีเขียวๆแบบนี้มาให้เลยนะ และสำหรับใครที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็มาเลือกที่หมวดหมู่นะ แล้วก็เปลี่ยนบริการด้วยนะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เราสอนไปตั้งแต่แรกได้เลยนะ และสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานนะคะ ก็เติมเงินกันก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะซื้อบริการในเว็บนะคะ ขั้นตอนการเติมเงินมีทั้งหมดสองช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็คือการสแกน คิว อาร์ Code เนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่สิบ บาทสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพียงแค่ใส่เลขจำนวนเงินตรงนี้นะ แล้วก็กดส่งได้เลยนะคะ นี่ มันก็จะขึ้นมาให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ สามารถที่จะสแกนจ่ายได้ทุกธนาคารเลยนะ อ่ะ อีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือซองอังเปา Wallet นะคะ สำหรับใครที่ใช้แอป True Money Wallet เนาะ สามารถที่จะทำขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่สิบ บาทนะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นะ เพียงทำตามขั้นตอนที่เขาบอกนะ เมื่อทำทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ ก็นี่เลย หากข้อมูลถูกต้องแล้วแต่ยังไม่ได้รับเครดิตกรุณาติดต่อเราก็คือมาที่ตัวช่วยเหลือเนาะ นี่ก็เข้ามาตรงนี้นะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ่อ การสั่งซื้อตัวเอง การชำระเงินนะคะ หรือการแจ้งปัญหาเว็บบั๊กก็สามารถที่จะมา แจ้งแอดมินผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ จะมีแอดมินตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะคะ บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์เนาะก็จะมีให้เลือกมากมายเลยทั้ง Instagram Facebook YouTube Twitter เนาะ TikTok Discord Snapchat นะคะ Telegram ก็มีให้ครบเลย แล้วก็มีการรวบรวมบริการที่รวดเร็วให้ด้วยนะคะ ถึง สอง บริการด้วยกันนั่นก็คือของ Facebook กับของ TikTok นะคะแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมียอดราคาต่อ หนึ่งพัน มาให้ด้วยนะคะนี่มีคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดนะคะ แล้วก็มีเวลาเฉลี่ยบอกให้ด้วยต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ในการทำออเดอร์แต่ละอย่างเนาะแล้วก็สามารถเลือกดูที่คำว่าคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยนะ เขาก็จะขึ้นมาให้เป็นแบบนี้เลย แล้วก็สามารถที่จะสร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองมาเช็คกันได้เลยนะ ก็จะมีให้ทั้งรหัสนะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการนะคะ สถานะออเดอร์นะคะ ว่าตอนนี้อยู่สถานะไหนเนาะเขาก็ขึ้นมาให้เป็นแบบนี้เลยนะ และถ้าเกิดมีออเดอร์ไหนที่ถูกยกเลิกนะคะ ตรงแถบความสำเร็จตรงนี้มันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ สามารถเช็คได้เลยเนาะ และเงินที่เราซื้อไปนะคะ ก็ไม่ต้อง กลัวว่ามันจะหายไปไหนนะ มันไม่ได้หายนะคะ ทางเว็บไม่ได้ไอ้นี่อย่างแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าทางเว็บจะมีการคืนเงินให้นะคะ นี่ อ่ะต่อมาช่องทางสุดท้ายการแนะนำเพื่อนนะคะ หรือ Affiliate ของเรานั่นเอง เพียงแค่ Copy link ตรงนี้นะคะ และส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาลองใช้บริการเนาะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทกันเลยนะ และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ Spesmm นะคะ ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ ย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตาม ไอ จี ของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ follower นะคะ ลองขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ เผื่อยอดจะมีขึ้นบ้างนะคะ อ่ะหลังจากที่เรากดรีแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะ ยอด follower ของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะนี่ ก็เป็นจะเป็นของแอคต่างชาติล้วนๆเลยนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยนะ แล้วก็มีแถมให้ด้วยเล็กน้อยนะคะสำหรับใครที่สนใจบริการแบบนี้เนาะ ก็สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ